เปิดใจโก๊ะตี๋ปล่อยโฮกลางไลฟ์หลังหายป่วยจากโควิด สิบเก้า หลังจากนักแสดงพิธีกรอารมณ์ดี โก๊ะตี๋อารามบอย ที่ประกาศติดโควิด สิบเก้า และเข้ารับการรักษาตัวทันที และได้หายป่วยจากโควิด สิบเก้า กลับบ้านแล้วเมื่อวานนี้ สิบสอง กรกฎาคม และได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กทั้งน้ำตา เพื่อขอบคุณทุกความห่วงใยและทุกๆกำลังใจ สัญญาว่าจะทำเพื่อสังคม โดยโก๊ะตี๋ได้ไลฟ์ประมาณว่าไลฟ์นี้จะเป็นการขอบคุณและทุกๆกำลังใจที่ทำให้รู้ว่าใครรักเราจริงๆ และไม่ได้อยากร้องไห้ ตอนนี้หนูหายแล้ว มีคนส่งข้อความมาทางอินบ็อกซ์ หนูรู้และเห็นแต่ไม่สามารถตอบได้หมด ตอนนี้กักตัวขั้นต่ำประมาณ สิบ วัน ตามที่คุณหมอแนะนำ ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆในวงการที่โทรมา ที่เป็นห่วง ทุกคนส่งกำลังใจมาใน ไอ จี และ เฟซบุ๊ก ทำให้รู้ว่าใครรักเรา หลังจากที่รู้ว่าติดโควิด สิ่งแรกที่เป็นห่วงมากที่สุดคือห่วงแม่ ไลฟ์นี้คือขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ที่มอบความรักความเมตตา ที่มอบให้หนู ไม่ได้ต้องการให้ใครมาชื่นชมในสิ่งที่ตัวเองคิดจะทำ แค่ตนเข้าใจความรู้สึกของคนที่กำลังลำบาก คนที่สูญเสีย เพียงแต่ตนโชคดีที่มาอยู่ในจุดนี้ มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ถ้าตนไม่มีโอกาส ตนเชื่อว่าตนน่าจะตาย ขอสัญญาว่าจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อสังคม อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนต้องรอด ทุกคนต้องสู้ไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองกันดีๆ อย่าประมาทกัน หวังว่าทุกคนจะผ่านมันไปด้วยดี แฟนๆ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจให้สู้ๆกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ